เพิ่มช่องทางการตลาดแล้วก็ขยายโอกาสทางการค้าเฉียงเหนือตอนบน2นะครับ เพื่อเป็นการเพิ่มช่องทาง ให้ เพื่อเป็นการผมขอกราบเรียนเชิญท่านพาณิชย์จังหวัดสกลนคร ให้
ทุกท่านนะคะ แขกผู้มีเกียรติและก็ผู้มาร่วมพิธีเปิดในวันนี้ตลอดจนผู้ประกอบการทุกท่านนะคะดิฉันนางเกศินี พวงประดิษฐ์ค่ะพาณิชย์จังหวัดสกลนคร
เวียนในเศรษฐกิจของจังหวัดสกลนครของเรานะคะค่ะ ใน
ครับ ต้องกราบขอบพระคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกๆท่านด้วยนะครับที่มาร่วมงานของเราในวันนี้ได้ รับนะครับมีจากน้อง ด้านหลังเลยนะครับขออนุญาตให้ท่านพาณิชย์จังหวัดและผมนะครับเดี๋ยวเรามานับถอยหลังพร้อมๆกันนะฮะ ซึ่งต่อไปจะเป็นการมอบของที่ระลึกนะครับให้กับท่านพาณิชย์จังหวัดสกลนครทั้งสามและก็ท่านพาณิชย์จังหวัดทั้งสามจังหวัดโอ้โหมี
แวะดูหน่อยครับ
นี่คือแตงโมนะครับผมของเกษตรกรของเรานะครับแล้วก็มีผลไม้ซึ่งเป็น
เธอห่าน เธอห่าน
กดตรงไหนคะ
ใช่ครับใช่
วันนี้ก็จัดงานในนามของกลุ่มสนุกนะคะด้วยจังหวัดสกลนครก็เป็นหัวหน้ากลุ่มจังหวัด สกลนคร นครพนม แล้วก็มุกดาหารนะคะ โครงการที่จัดนี้ก็ตามนโยบาย ของกระทรวงพาณิชย์นะคะ หลังจากที่ สถานการณ์ด้านเศรษฐกิจค่อนข้างซบเซา หลังจากเราประสบปัญหาโควิดนะคะ กระทรวงพาณิชย์ก็มีนโยบายให้เรา เพิ่มศักยภาพ ด้านการตลาดให้กับเกษตรกรและผู้ประกอบการนะคะ และก็ยังเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจเพื่อให้ประชาชนได้ออกมาจับจ่ายใช้สอยอีกด้วยนะคะ ในวันนี้ก็ภายใต้ชื่องานเกษตรผลิตพาณิชย์ตลาดนะคะ โดยสำนักงานพาณิชย์จังหวัดทั้ง 3 จังหวัดนะคะ บูรณาการร่วมกับกระทรวงเกษตรทุกๆหน่วยงานนะคะ ทั้งเกษตรจังหวัดสหกรณ์จังหวัดประมงจังหวัดต่างๆ ก็ให้ความร่วมมือนำผู้ประกอบการมาร่วมจำหน่ายสินค้านะคะ ตรงนี้ก็ทำให้เกษตรกรได้ เริ่มนำผลผลิตออกมาจำหน่าย ได้ผลตอบรับที่ ดีมากค่ะ ก็มาเยี่ยมชมสินค้านะคะ ก็มีทั้งพืชผักต่างๆ อาหารแปรรูป แล้วก็มีปลาไบโอฟล็อกนะคะ ซึ่งเลี้ยง ด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยเป็นปลาที่สะอาด วันนี้มีทั้งปลาสด แล้วก็แปรรูปเป็นเบอร์เกอร์ปลานะคะ ที่อร่อยมาก แล้วก็ผักผลไม้ต่างๆ อีกมากมายนะคะค่ะ กล้วยสวยๆหวีใหญ่ ๆ เลยนะคะ เชิญมาชมมาเลือกซื้อกันนะคะ ช่วยเหลือเกษตรกรของเราค่ะ ต่างให้เลือกซื้ออีกมากมาย เราเอาผู้ประกอบการทุกประเภทมา match รวมกันนะคะ เพื่อช่วยให้ ประชาชนได้บรรยากาศในหลาย ๆ บรรยากาศในการมางานนี้นะคะ หากได้ผลตอบรับที่ดีเนี่ยก็คิดว่าอาจจะจัดงานลักษณะนี้เป็นประจำทุกเดือนนะคะ